รีวิวโต๊ะคอมใหม่แบรนด์ Green Force นะครับผมสั่งมาจาก Shopee ครับในราคา 769 ครับรวมส่งแล้วนะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9PIWAT ครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับผมซึ่งผมสั่งมาจาก Shopee ครับในราคา 649 บาทครับรวมค่าส่งก็บวกไปอีก 129 แล้วก็ผมใช้ coin ลดไป 9 บาท เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ก็ทั้งหมด 769 บาท ซึ่งแบรนด์ที่ผมซื้อมาก็จะเป็นแบรนด์ของ Green Force ครับผมขนาด W 100คูณ L 47คูณ H 110โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูดีกว่าว่ามันจะสวยเหมือนในรูปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไป unbox กันครับผมไป ก็ถือว่าแพ็คมาได้สวยครับมีการกระแทกโฟมกันกระแทกนะครับ เปิดถูกฝั่งมะเนี่ย <laughs> เฮ้ยสีสวย ชอบชอบชอบ แขกควงคู่มือการติดตั้งนะครับผม โอเคเดี๋ยวเริ่มประกอบเลยดีกว่าไป อันนี้ก็จะมีบอกหมดนะครับว่ามีอะไรมาบ้างโอเคคิดว่าน่าจะประกอบได้นะไป ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับในส่วนของชั้นครับมาดูกันว่าในส่วนของชั้นมันสวยขนาดไหน ต่อไปก็จะวางในส่วนของชั้นแล้วก็วางพาดไปเป็นโต๊ะครับผมไปเริ่มกันต่อ มาถึงขั้นตอนใส่กระดาษนะครับ ไป โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูกันว่ามันจะสวยขนาดไหน อยากบอกทุกคนว่าโต๊ะคอมราคา 700 กว่าบาทนี้ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่มันก็โยกหน่อยระดับหนึ่งแหละ แต่ก็วางของหนักๆได้ ผมคิดว่านะ ได้เลย โอเคอยู่ ใครที่สนใจอยากสั่งซื้อครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ผมขอตัวไปจัดคอมก่อนนะครับผม และสิ่งที่ได้หลังจากทำเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม ครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับประกอบโต๊ะคอมราคา 700 กว่าบาทนะครับผมสำหรับคุณภาพของมันนะครับผมว่ามันก็สมราคานะครับมีโยกนิดหน่อยเนี่ย แต่มันก็จะมีแบบช่วงประกอบที่ประกอบยากหน่อยครับว่าบางทีน็อตกับรูมันอาจจะใหญ่หรือเล็กเกินไปบางทีก็มีน็อตหลวมเหมือนกันนะครับผมบางทีก็มีแบบแน่นเกินไปจนต้องแบบหาตัวอื่นมาคว้านก่อนอะไรเงี้ย แต่รวมๆแล้วโอเคเลยครับผมใครที่ชอบตัวคอมแบบนี้ก็ไปสั่งซื้อกันได้ครับเดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ให้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของ Green Force นะครับผมซึ่งคุณภาพถือว่าสีสันสวยงามแล้วก็ดีนะครับผมก็อย่าลืมฝากกด like กด share กด Subscribe ให้กับช่อง 9PIWAT นะครับโอเคแล้วเจอกันกับ EP หน้าครับไป